สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทยได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เมืองสีหนุวิลล์เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ท่าเรือน้ำลึก คลังน้ำมัน ฐานทัพเรือ เมืองคาสิโน เมืองแห่งแสงสีเสียง เมืองตากอากาศ แหล่งที่พักอาศัย ตึกสูง อพาร์ตเมนต์ เมืองท่องเที่ยว ทางทะเล หมู่เกาะ ดำน้ำ ชายหาด เมืองแห่งตามโพสต์ที่แชร์มา แต่สี่ข้อแรกเจ๊งไปเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งทางแอดมินเพจอาเซียนมองไทย ได้แชร์โพสต์จากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ นโยบายสีหนุวิลล์ การเลือกตั้งเขมรดูเดือดขึ้นอีก เมื่อมีนโยบายหาเสียงของพรรคการเมืองหนึ่งออกมาว่าจะแก้กฎหมายให้สีหนุวิลล์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางเพศได้ วงเล็บ น่าจะหมายถึงเป็นเขตทำอาชีพขายบริการอย่างถูกกฎหมาย อะไรแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งก็น่าจะดีนะ ถ้าทำได้จริงน่ะ ไทยอาจจะอิจฉาด้วยซ้ำ เพราะไทยนั้นก็เคยถกเถียงกันในเรื่องนี้ เพื่อหาจุดร่วมในสังคม แต่เหมือนนโยบายจะไม่ถูกใจชาวเขมรอย่างแรง เพราะเขามองว่าเขมรเป็นประเทศแห่งอารยธรรม มีวัฒนธรรมดีงามสูงส่ง เทียบยอดนครวัด ไรงี้ ที่สำคัญ ล้ออีเสียมเรื่องพัทยาไว้เยอะ จะมีนโยบายทางเพศแบบนี้ได้ไง อายอะเซ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น ซึ่งทางแอดมินเพจอาเซียนมองไทยได้มาคอมเมนต์ไว้อีกว่า ล้อเลียนพัทยาทั้งที่เมืองน่ะไม่ได้เป็นแบบนั้นแบบโดดๆนานนับสิบปีแล้ว ได้แต่เอาภาพเก่าๆมาเล่น ตอนนี้น่ะเมืองพัทยาพัฒนาขึ้นเป็นเมืองที่หลากหลาย มาได้ทุกเพศทุกวัย มีงานพลุ มีงานประจำปี งานคอนเสิร์ต งานสงกรานต์ ข้ามไปเที่ยวเกาะล้านก็สวยงาม ซึ่งเกาะล้านนั้นถือเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของเขตบริหารพิเศษพัทยาด้วย ยังมีสวนสนุก สวนนงนุช หรือจะมาเที่ยวปราสาทสัจธรรม ปราสาทไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่เช่น Terminal ยี่สิบเอ็ด พัทยามีทุกอย่าง ตึกสูง สกายไลน์ โครงการอสังหาริมทรัพย์ ริมชายหาด มีอาหารซีฟู้ด ล่าสุดพัทยานั้นทำหาดทรายใหม่กว้างลงทะเลไปถึง สามสิบห้า เมตร เอาสิ ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แทนที่จะคิดนโยบายเรื่องของปากท้องของประชาชนเขมร กลับเอานโยบายเรื่องจัดโซนสถานที่ขายบริการมาหาเสียง สมองน้อยแต่ความโง่มาเป็นที่หนึ่งเลย เป็นทาสจีนต่อไปเถอะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อ้าวเขมร ที่ยืนเล่ขายแล้วแอปว่าเป็นผู้หญิงไทยแถวพัทยา ภูเก็ต สุขุมวิท เตรียมตัวกลับเขมรได้แล้วนะ ไม่ต้องมาแอปเป็นไทยอีกต่อไปแล้ว ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า หาเสียงแบบไม่รับผิดชอบ อยากพูดอะไรก็พูด เพราะถึงเวลาต่อให้ทำไม่ได้ก็ไม่มีใครกล้าทวง ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ขำนะคะ บอกว่าเขมรเป็นประเทศแห่งอารยธรรม มีวัฒนธรรมดีงาม ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า พวกเขมร อินโด ทำเป็นพูดเกย์แลนด์ แต่กระแส แอล จี บี ที คิว มาแรงมาก เห็นไทยน่ะจัดหลายปี มันก็แอบจัดงานเล็กๆ ตามอยู่นะ แต่ไทยน่ะไม่ได้จัดเพราะกระแส ไทยจัดเพราะอยากเห็นทุกคนเท่าเทียม Love is love ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความมาดังนี้ครับ คิดว่ามีความเป็นไปได้แค่ไหน กับข้อความนี้ครับ ส่วนตัวไม่อยากจะเชื่อว่าจีนจะทำไทยลง แต่ไม่รู้สิโลกนี้น่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะเคยเห็นคลิปโปรโมทสงกรานต์เขมรของทูตจีนในเขมรมาแล้ว หลายคนคงเคยดูช่วงนั้นเป็นประเด็นอยู่ ซึ่งข้อความดังกล่าวนะครับได้แนบภาพที่มีข้อความว่า คนจีนมองว่าคนกัมพูชาด้อยพัฒนาล้าหลัง ขาดอัตลักษณ์ความเป็นชาติ ทั้งยังด้อยพัฒนา ความรู้ ด้านจิตใจและวัฒนธรรม เลยมองว่าวัฒนธรรมไทยนี่แหละ ที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมเขมรมากที่สุด และเขมรซึมซับวัฒนธรรมไทยมาอย่างยาวนาน เข้าถึงง่าย และมองเห็นไทยเป็นแบบอย่าง อีกทั้งเป็นวัฒนธรรมที่ดีมากๆ จึงเริ่มสร้างตัวตนให้เขมรให้ชัดขึ้นโดยอาศัยวัฒนธรรมไทย เพื่อประโยชน์ด้านการค้า การลงทุนที่จีนไปลงทุนในเขมรมากมาย โดยเฉพาะการท่องเที่ยว อีกทั้งยังเป็นประโยชน์ด้านการลงทุนที่มีค่าแรงต่ำ แต่คนเขมรนั้นยังขาดทักษะและจิตสำนึกที่ดี เลยอาศัยซอฟต์พาวเวอร์ไทยนี่แหละ จะผลักดันเขมรได้ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า พูดตามความรู้สึกผมเลยนะครับ ผมว่าคนจีนส่วนใหญ่ไม่รู้จักเขมรด้วยซ้ำไป รวมถึงอีกหลายๆที่ในโลกนี้ ไทยน่ะคนรู้จักเยอะมากครับ ถ้าเทียบกัน เขมรอาศัยเกาะกระแสบ้านเราครับ ตลอดมาเขาก็ทำแบบนี้แหละ ไม่มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเอง คนในชาติเขาก็ชอบของไทยเยอะครับ มันเลยทำอะไรก็ตามที่ไทยน่ะดังเขมรก็เอามาทำเพราะขายได้ ที่น่าอนาถคือ ชอบพูดว่าตัวเองเป็น original ทั้งที่ยุคมืดของตัวเองไม่มีบันทึกอะไรเลย นอกจากกำแพงวัดเก่าๆ ที่ตัวเองนั้นไม่ได้เป็นคนสร้างด้วยซ้ำ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มีความเป็นไปได้สูงครับ แต่เอาจริงๆนะ คนจีนน่ะ ถ้าเขามาเที่ยว เขามาไทยครับ คนจีนเขาเลือกวงเล็บ รวมถึงนักท่องเที่ยวทุกชาติด้วย ต่อให้เขมรจะเลียนแบบทุกอย่างไปได้ แต่นิสัยใจคอ ความมีอัตลักษณ์ของคนไทย เขมรน่ะมันเอาไปไม่ได้ มีตัวอย่างจากนักท่องเที่ยวหลายคนที่ไปเขมรสุดท้ายก็กลับมาไทย ประเทศไทยน่ะถ้าโปรโมทดีๆ แทบทุกจังหวัดในไทยนั้นสามารถทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ครับ ไทยเรานั้นเหนือกว่าหลายขุม เพียงแต่ว่าคนไทยน่ะต้องช่วยกันพัฒนา อะไรที่ดีช่วยกันโปรโมท อะไรที่ไม่ดีช่วยกันแก้ไข ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ครับ กว่าจะเป็นไทยทุกวันนี้ ขัดเกลาศิลปะ จิตรกรรม ฝึกฝนนาฏศิลป์ ใช้เวลาเกินร้อยปี เลียนแบบได้แค่เปลือกนอก อย่างชุดแหละครับ งานศิลป์เทียบกันไม่ติดเลย ดูจากการรำของไทยรายละเอียดเยอะ มากนะ ถ้ายิ่ง ศึกษายิ่งรู้ว่ามันละเอียดและเลียนแบบยากจริงๆ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ใช่ครับ กว่าจะมีวันนี้เราทำ เราสร้างกันมาหลายทศวรรษ ไทยเรานั้นต้องหวงแหนครับ สอนรุ่นต่อไปในอนาคตให้รักษาวัฒนธรรมของพวกเราเอาไว้ เพราะมันหมายถึงเม็ดเงินมหาศาลที่จะไหลเข้ามาในประเทศไทย ผลประโยชน์ตกแก่คนในชาติทั้งนั้น ที่เขมรมันดิ้นเพราะอันนี้แหละครับ เม็ดเงิน ถ้าคนไทยไม่รักษา เดี๋ยวเขมรน่ะมันจะรับไปเอง ถึงเวลานั้นพวกเราคนไทยนี่แหละจะเสียผลประโยชน์ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าฮุนเซนปัดแทรกแซงการเมืองไทย แค่อยากเตือนฝ่ายค้านเขมร ใช้พิธาหาเสียง สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ลบโพสต์ในทวิตเตอร์หลังโดนทัวร์ลงหนัก ก่อนโพสต์ชี้แจง ปัดแทรกแซงการเมืองไทย แต่แค่ต้องการเตือนกลุ่มฝ่ายค้านหัวรุนแรง หยุดแอบอ้างใช้ชื่อพิธาไปใช้ในการหาเสียงในประเทศกัมพูชา จากกรณีที่สมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีของกัมพูชานั้นได้โพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัว ถึงฝ่ายค้านที่พยายามเคลื่อนไหวทางการเมืองในฝั่งไทย โดยระบุข้อความว่า การที่พิธาไม่ได้รับคะแนนเสียงมากพอที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ถือเป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่ของฝ่ายค้านหัวรุนแรงในกัมพูชา ช่วงค่ำ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาทำเอาขั้วการเมืองฝั่งประชาธิปไตยแห่กันเข้าไปโพสต์โจมตีสมเด็จฮุนเซนอย่างต่อเนื่อง โดยส่วนใหญ่นั้นมองว่าไม่ควรแสดงความคิดเห็นในลักษณะดังกล่าว โดยเฉพาะการพาดพิงในเรื่องของนายพิธาแพ้โหวตนายก หรือไปเป็นพรรคพวกของใคร ฮุนเซนนั้นทวีตเย้ยฝ่ายค้านหลัง พิธาแพ้โหวตนายก ดับฝันหวังใช้แผ่นดินไทยสู้รัฐบาลเขมร เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อ สิบสี่ กรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ยอมลบโพสต์ทวิตเตอร์เยาะเย้ยฝ่ายค้านของกัมพูชาแล้วพร้อมกับอธิบายต่อไปอีกว่าเพื่อไม่ให้เกิดการนำข้อมูลไปขยายในทิศทางที่จะทำให้คนไทยบางคนบางกลุ่มเข้าใจผิด เมื่อคืนนั้นตนโพสต์ข้อความว่าพิธาไม่ได้รับเลือกเป็นนายกไทย แสดงถึงความล้มเหลวของฝ่ายค้านสุดโต่งในกัมพูชาเพราะคนกลุ่มนี้ใช้ชื่อของพิธาและพรรคการเมืองไปใช้ในการหาเสียงในประเทศกัมพูชาในทำนองว่าหลังจากนายพิธาเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จะมีผู้นำกลุ่มหัวรุนแรง จะเข้าสู่ประเทศกัมพูชาผ่านดินแดนของไทยกลุ่มหัวรุนแรงนี้ใช้ชื่อของนายพิธาเมื่อเกือบสองเดือนแล้วนับตั้งแต่นายพิธาชนะการเลือกตั้งในประเทศไทย สมเด็จฮุนเซนยังระบุด้วยว่าตนไม่ได้ก้าวก่ายกิจการภายในประเทศไทยเพียงแต่ส่งสัญญาณเตือนไปยังกลุ่มหัวรุนแรงในประเทศกัมพูชาเท่านั้น ว่าความปรารถนาของพวกเขาละลายเหมือนเกลือในน้ำแต่กลับปรากฏว่ามีคนไทยเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นภาษาไทยจำนวนมากซึ่งตนนั้นไม่เข้าใจและขออธิบายว่าหนึ่ง ข้าพเจ้าไม่ได้ต่อต้านนายพิธาพร้อมทำงานหากเขาได้เป็นนายก สอง ข้าพเจ้าเคารพในการตัดสินใจของประชาชนชาวไทยและไม่ก้าวก่ายกิจการภายในประเทศของไทย สาม ข้าพเจ้าพร้อมทำงานร่วมกันกับผู้นำประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นใครหรือพรรคการเมืองฝ่ายไหน สี่ กลุ่มเขมรหัวรุนแรงใช้ดินแดนไทยทำกิจกรรมต่อต้านกัมพูชารวมทั้งใช้ชื่อของนายพิธาเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองควรจะหยุดการกระทำดังกล่าว